สามอาวุธลับ แปรงที่คุณเลือกค่ะมันจะต้องมีร่องตรงกลางเนาะแล้วก็มีเจ้าตัวนี้ค่ะ ที่เรียกว่าแปรงต้นสนนะสำหรับหมอภาษาบ้านๆเนาะหรือว่า Proxabrush และที่สำคัญค่ะ เจ้าไหมขัดฟันค่ะ จะไม่เหมือนปกติ เพราะว่ามันจะมีตัวนำไหมแข็งๆเนาะเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ลอดไหมก่อนก็ได้ เราก็จะลอดจากข้างบนลงมานะคะ ตรงนี้นะ พอเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะขยับเข้ามาตรงนี้ ข้างๆนะคะ ก็อบซ้ายอบขวาแล้วก็ดึงออก และอย่างที่สองค่ะ การใช้ Proxabrush หรือแปรงต้นสน คุณต้องแนบไปกับตัว bracket เลยนะนี่ แนบแนบใครที่แทงตรงกลางอย่างนี้ไม่ได้นะ key คือต้องแนบกับ bracket นะคะ นี่อ่ะแปรงไปบนล่างนะคะ หลังจากนี้ค่ะ เรื่องของการวางแปรงนะ วางวางเหมือนปกติเหมือนคลิปที่แล้วเลย ลงก่อนแล้วก็ขยับปัดเบาๆนะคะ ใช้เวลาอย่างน้อยถ้าจัดฟันนะหมอว่าต้องมีประมาณเกือบสิบนาทีอยู่เนาะ ใครทำครบพิมพ์คอควายบอกกันค่ะ